สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ มาดูมุมนี้มั่งครับผมกับการขุดโคกหนองนาของเราครับ ผมพาท่านผู้ชมครับและเพื่อนๆที่เข้ามาชม YouTube ของเราอยู่ด้านบนครับ บนกองดินสูงประมาณ สี่เมตรถึงสามเมตรครับ แล้วมองไปลงด้านล่างกันเนี่ย ลึกไปอีก จากที่ผมนั่งตรงนี้น่าจะอยู่ที่สิบเมตรครับถึงก้นบ่อครับผมเนาะ เรามาดูมุมนี้ของการทำงานของเจ้า เอส เค สองร้อย เอส ครับโดยอาจารย์เจตครับเจตเรซซิ่งครับผม ทำการจัดการแปลงนี้ฮะและก็บ่อนี้เป็นบ่อแรกของแปลงนี้ครับผม ใกล้จะสำเร็จลุล่วงครับเหลืออีกไม่เยอะฮะเนาะเหลืออีกนิดนึงก็ ถอยขึ้นก็ปั้นคันก็จบครับ เราให้มาดู การทำงานของรถครับแล้วก็ดูมุมมุมนี้มั้งครับเนาะผมเรียกว่ามุมการทำงาน มุมนี้อาจจะไม่ค่อยได้เห็นฮะ เราก็จะเดินรอบๆหลายๆมุมเพื่อที่จะให้ ผู้ชมที่เข้ามาชมและท่านที่ เข้ามาดูช่องของเรา เจอหลากหลายการทำงานครับตรงนี้ โอ้ จ้วงครับ แต่งเพื่อความสวยงามด้านล่างกันเนาะพวกเราเปิดอีกชั้นหนึ่งลงไปครับเนาะเพื่อที่จะดึงดินด้านล่างให้ถึงฮะ นี่ฮะ บ่อนี้เปิดหลายชั้นเหลือเกินครับ ด้านล่างเป็นดินดูฮะดูดินนะครับผม เป็นดินดานครับเป็นชั้นดินดานเลยครับ เจาะครับเจาะเข้าไปครับผม ว้าวว้าวว้าวอย่าไกลมากครับเสียวครับสริวสริว ภาษาเขมรว่าเสียวนะว่าสริวครับผม โอ้ ฮะ เอาเท่าที่ได้ครับไม่เป็นไรครับความลึกเราเกินอยู่แล้วครับผม พยายามดึงขึ้นมาให้ได้เยอะที่สุดครับ ให้ได้ลึกที่สุดด้วยครับผม นี่ฮะข้อดีของรถใหญ่ครับ บูมอาร์มที่ยาวครับผมเนาะ ว่าอ๋อ สุดเอื้อมเลยครับผม โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวมันกันครับ คือเราเจาะทะลุดินดานไปแล้วครับผมจนถึงดินเหนียวชั้นล่างนี้แล้วครับผมนะ ดินด้านล่างนี่คือมันมันเลยชั้นดานไปมันจะเจอเป็นดินเหนียวครับมีกรวดดินเหนียวอีกรอบนึงเป็นเหนียวแดงครับ นี่แหละความยากของการเจาะลึกครับ ไม่เจอน้ำก็เจอดานครับปัญหาของโคกหนองนาโมเดลครับเนาะ ถ้าน้ำก็อีกปัญหาครับ ดานก็อีกปัญหาครับ แต่ทุกปัญหาก็ต้องแก้ให้ได้ครับเราต้องให้จบให้ได้ครับ ลึกสุดใจจริงๆครับ ลึกสมใจละสมใจอยากแล้วครับ ต่อไปคือการแต่งขึ้นมาฮะแต่งให้จบครับผมแต่ง slope แต่งให้ slope ขึ้นมาครับเนาะ ถือว่าน่าจะจบแล้วครับทีนี้ ค่อยๆบรรจงตักครับกลัวมันจะหล่นลงไปด้านล่างครับเพราะมันเอื้อมยากครับเนาะ มันลึกเกินครับ อย่างกับขุดนาแล้งเดือนห้าเดือนหกเลยครับเนาะ อันนี้แค่เดือน ธันวาอยู่เลยครับเนาะความชื้นของดินแทบจะไม่มีแล้วด้านล่างนะ ดูความสวยงามนะครับแล้วก็รูปร่างของบ่อที่ออกมาได้สวยงามครับรูปทรงที่เหมาะสมครับแล้วก็ตามตรงตามแบบครับ ความลึกของพวกเรานี่ อ่า บอกเลยครับว่าคือเกินแน่นอนครับ เนี่ยการขุดโคกหนองนาก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดครับเพราะว่ารูปร่างของบ่อมันมีโค้งมีวาล์วก็เป็นแบบ freeform ส่วนส่วนมากก็หจกส่วนมากก็ไม่อยากทำกันครับเพราะว่าหนึ่งก็คือรับงานมาแล้วคนขับก็บางทีทักษะไม่พอในการทำโคกหนองนาแล้วก็ประสบการณ์ไม่มีก็ไม่อยากจะทำครับ คือทำแล้วมันยุ่งสมองครับปวดหัว อ่าแทนที่จะไปขุดดินขายง่ายๆครับจกเอาจกเอาใส่ดำก็ถือว่าจบ ก็ได้เงินเหมือนกันแต่ว่าถ้ามาขุดโคกหนองนาก็ต้อง ปั้นเป็นรูปเป็นร่างครับแล้วก็การดึง slope ดึงคันครับ ทำให้ ก่อเกิดความรำคาญใจให้กับคนขับแน่นอนครับผมเนาะแต่ถ้า คนสนใจอยากจะเจเรซิ่งนี่คือใจเย็นครับก็นิ่มๆเนิบๆครับ ฝึกฝนประสบการณ์มาหลายๆบ่อเป็นสิบยี่สิบบ่อสามสิบบ่อทะลุถึงร้อยบ่อของเราก็นี่ฮะพอจะเข้าใจทักษะในการทำงาน มันไม่มีอะไรง่ายครับผมเนาะ และก็ผมมองรับว่าโคกหนองนาโมเดลเป็นเรื่องที่ยากมากๆครับแล้วก็เป็นงานหลวงก็คือความลึกสะพัก ซ้ายขวารูปทรงของบ่อก็ต้องไปตามที่นายช่างออกแบบครับ จะมาแก้ไขไม่ได้ครับรูปทรงบ่อก็ต้องเป็นตามที่ท่านออกมาจริงๆครับเนาะ แต่งานมีผลกับการเบิกเงินของพวกเราครับผม เนี่ยฮะ ความยากง่ายของการทำงานครับ กับงานเอกชนและก็งานของหลวงครับต่างกันลิบลับครับ งานของเอกชนว่ายังไงก็ขุดไม่ได้ก็เปลี่ยนแปลงแบบได้ครับมันก็ยังอยู่ที่การตกลงกับเจ้าของผู้ว่าจ้างครับ แต่พวกเราตกลงไม่ได้ครับถึงจะคุยกับเจ้าของแปลงได้ว่าขุดไม่ได้ทำไม่ได้แต่ถ้าเราผิดแบบขึ้นมาถ้าท่านนายช่างไม่ยอมก็ต้องต้องทำตามที่เขาบอกครับเนาะ การกวดผ่านไม่ผ่านก็เป็นผลของเราที่จะได้เงินครับเนาะได้ค่าตอบแทนในการขุดครับผม นี่ฮะปัญหาที่เกิดกับโคกหนองนาโมเดล เรื่องของหน่วยงานรัฐครับ ปัญหามีมากมายครับกับหน่วยงานรัฐครับ เอามาเล่าแค่หยิบหยิบย่อยๆครับเนาะเราไม่เจาะลึกถึงด้านในฮะ ปัญหาของหลายๆอย่างที่เราพบประสบพบเจอมาเนาะ เนี่ย ให้ชมหลายๆมิติครับหลายๆมุมของโคกหนองนาโมเดลครับ จะได้รู้ว่า มุมซ้ายมุมขวาทำงานเป็นยังไงนะฮะ มุมด้านบนมุมด้านสูงครับพวกเราไม่มีโดรนบินครับขึ้นมาบินบนกองดินเองนะครับผมเนี่ย ขึ้นมาอยู่ด้านบนเห็นบรรยากาศการขุดจริงๆอะนะฮะถ้าโดรนบินก็โดนเรื่องของรูปร่างการทำงานรูปร่างที่เสร็จแล้วแต่พวกเราให้เห็นถึงบรรยากาศการเริ่มขุดเรื่องของอยู่ในกรรมวิธีการขุดช่วงห่วงของการขุดครับ เห็นว่าของจริงเขาเป็นยังไงครับผมเนาะ การทำงานบางทีทำออกมาสวย แต่ระยะเวลาการทำงานจะคุ้มค่ากับการทำงานหรือเปล่าครับ เนาะมีหมดครับผมบอกว่าเจ้านั้นเจ้านี้ขุดสวยแต่ใช้เวลาสิบวันอ่ามันก็ไม่คุ้มกับการทำงานครับ เงินค่าจ้างไม่คุ้มกับการที่เราลงทุนลงไปนะครับ ต้องเร็วต้องมีความสามารถด้วยครับไม่ใช่ว่าจะทำกันง่ายๆครับเนาะโคกหนองนาโมเดลครับ ทำเป็นครับแต่ทำช้าก็ไม่ได้กำไรครับก็ไม่ควรที่จะทำครับผม ผมเหมือนกันครับไม่ใช่ว่าเราเก่งครับ ถ้าเราบริการจัดจัดการบริหารไม่ได้ไม่เหมาะสมแก่เวลาเราไม่ได้กำไรเราคงไม่ขุดครับ ที่เราขุดเพราะเราพอเหลือครับผมเพราะเราทำได้เร็วหน่อยแล้วก็พอเหลือแล้วก็ตรงตามสเปคที่อ่าตรงตามแบบที่ท่านนายช่างออกแบบมาแล้วก็นะครับเนาะแล้วก็รูปแบบที่เราทำสัญญาครับผมเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพวกเราครับทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับกับโคกหนองนาแปลง บ้านจานตำบลลำดวนเอ้ยโจโทษอภัยครับเพิ่งผ่านลำดวนมาเนาะตำบลชุมแสงอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับงานของพัฒนาชุมชนอำเภอกระสังครับ แปลงของคุณพี่นิดครับแล้วก็ฝากขอบคุณคุณยายครับ คุณแม่ของพี่นิดครับที่ดูแลเรื่องอาหารการกินให้พวกเราแล้วก็เจ้าของแปลงที่น่ารักครับเนาะ อำนวยความสะดวกของเราทุกอย่างครับ ขอบคุณมากๆครับคลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ